สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่เคารพทุกท่านนะครับกับผม ช่องคนทำเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ได้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ ก่อนจะไป demo ที่ อำเภอนะครับ ภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ ก็ มีสินค้ามานำเสนอนะครับ มี สองสามรายการนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาแนะนำนะครับ แล้วขอสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวเครื่องเสียงทุกท่านไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางสปปลาวนะครับ เอฟ ซี เพื่อนบ้านของเรานะครับ ทาง กัมพูชานะครับ แล้วก็พม่านะครับที่ โทรเข้ามาซื้อนะครับสินค้าด้วยนะครับ ขอบคุณจริง ๆนะครับนะครับ วันนี้ก็ มีสินค้ามานำเสนอนะครับ หลายๆรายการนะครับ สินค้าตัวที่หนึ่งนะครับเป็น power meter pot นะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีทั้งหมดมา สอง แท่น นะครับ meter pot อิเล็กทรอนิกส์มาทั้งหมด สอง แท่น ใช้งานปกติตัวนี้หม้อแปลง สอง ลูกนะครับ แล้วก็ บอร์ดไดสามชั้นนะครับ แล้วก็ มีทรานซิสเตอร์ข้างละ สอง สี่ ข้างละ ห้า คู่นะครับ ข้างละ ห้า คู่ แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแอมป์นะครับข้างละ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ข้างละ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ สามารถขับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับสิบสี่อ่าสิบสอง นิ้วข้างละ สี่ ดอกนะครับ แล้วก็ สิบห้า นิ้วข้างละ สามถึงสี่ ดอกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับแรงพอสมควรนะครับ ไฟสถานะข้างหน้าก็ขึ้นนะครับ ปกตินะครับเนาะอาจจะมีบางหลอดที่ใช้งานได้ แล้วก็ติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขายตามสภาพ ตัวนี้ขายเพียงนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ดังปกตินะครับ ตัวนี้ อีกหนึ่งแท่นนะครับหนึ่งแท่นนะครับ ใช้งานปกติเหมือนกันดังทั้งหมดนะครับ สิบแปด ข้างละสองนะครับ สิบแปด ข้างละสองนะครับ capacitor หกลูกนะครับนะครับ sink ใหญ่ๆเนาะ sink ใหญ่ๆนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆหม้อแปลงตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ ก็เหมือนเดิมสเปคคล้ายๆกันนะครับ สเปคคล้ายๆกัน สิบแปด ข้างละสอง สิบสอง ข้างละ สี่ ดอกนะครับ สิบห้า ข้างละ สี่ ดอกได้นะครับ ใช้งานปกติเลยนะครับ ขายเพียง นะครับ ขายเพียง สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับอ่ะต่อมา rack rack โปโปพัดเนาะ หก ยู นะครับ ขายตามสภาพนะครับ อาจจะมีสนิมเล็กน้อยนะครับ แต่ใช้งานปกติไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับ ขายเพียง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หก ยู นะครับ ใส่เครื่องปรุงเนาะใส่เครื่องปรุงตัวนี้ใส่เครื่องปรุงนะครับนะครับ ลึกน่าจะประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วได้นะครับ ใส่เครื่องปรุงนะครับ ตัวนี้ใส่เครื่องปรุง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ต่อมาคอร์ส ดี บี Mark นะครับคอร์ส ดี บี Mark สภาพสวยๆเลยนะครับคอร์ส ดี บี Mark นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ดี พี ยี่สิบหก นะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ด้านหลัง นะครับ มีเล่มคู่มือแล้วก็แผ่น พร้อมสายให้ด้วยนะครับ พร้อมสายให้ด้วยตัวนี้ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับต่อมา mix อันโต้นะครับ mix อันโต้ นี่ mix อันโต้สภาพสวยๆนะครับเอฟเฟกต์หวานๆใช้งานปกตินะครับพร้อมมาพร้อมกับหม้อแปลงตัวนี้นะครับหม้อแปลงนะครับมีปีกติด rack ให้ด้วยนะครับมีปีกติด rack ให้ด้วยสองฝั่งเนาะขาย สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับใช้งานปกติอันโต้สวยๆเลยนะครับ mix อันโต้นะครับหวานเจี๊ยบนะครับเอฟเฟกต์หวานๆเลยนะครับใครสนใจนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ อ่าอีกหนึ่งคลิปนะครับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับ แปดพันสามร้อย บาทนะครับใช้งานปกติสภาพเดิมนะครับเดิมๆสภาพที่สวยเลยนะครับนี่ สภาพที่สวยนะครับ ใหม่ๆใช้งานได้อยู่เนาะ ได้ดีเลยนะครับสิบแปดครั้งละสองดอกนะครับสิบแปดครั้งละสองดอกสิบสองครั้งละสองถึงสามถึงสี่ดอกได้เลยนะครับ ใช้งานดีนะครับ ซี สองพันสอง เอ็น พี อี เนาะนะครับต่อมา mix ใช้งานปกติทุกฟังก์ชันนะครับ mix ใช้งานปกตินะครับเป็น mix ยี่ห้อ Tascam นะครับ เอ็ม สามสิบ นะครับ ไฟขึ้นปกตินะครับ ยู วี ตัวนี้ ไม่ดิ้นสอง สามตัวนี้ดิ้นนะครับเวลาเราเปิดเพลงเนาะเสียงหนามากเสียงหนาใสๆเลยนะครับตัวนี้ อะไรข้างในดีมากนะครับนะครับใครสนใจนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีขอบหนังนะครับสวยๆเลยต่อมา Power X Sound นะครับ Power X Sound นะครับตัวนี้เป็นรุ่นแปดร้อยวัตต์นะครับสามารถขับสิบแปดโครงปั๊มข้างละสองนะครับสิบ อ่า สิบสองนิ้วข้างละสามถึงสี่ดอกได้เลยนะครับตัวนี้เป็นคลาส เอ บี นะครับหน้าสวยๆเลยตัวนี้ขายเพียง หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับต่อมาเป็นแอม Martin นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน อ่า ดับเบิลยู นะครับ Martin นะครับสี่ Channel นะครับตัวนี้สิบ สิบแปดนิ้วช่องละสองดอกได้เลยนะครับเล่นสี่ชุดสี่คูณสี่สบายๆนะครับ ขายเพียง เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เก้าพันแปดร้อย บาทสภาพสวยเลยนะครับสภาพสวยเลยนะครับใช้งานปกติต่อไป Mix ยู ไอ Soundcraft นะครับสภาพสวยเลยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ตำหนิน้อยมากนะครับตำหนิแทบไม่มีเลยนะครับอะแดปเตอร์ก็เป็นของแท้นะครับขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเนาะ ต่อมา อ่า Follow แปดนะครับเป็น mix Behringer Follow แปดนะครับเป็น mix ดิจิตอลเนาะ Follow แปดกึ่งอนาล็อกเนาะนะครับเป็นเครื่องแบบนี้ผมถ่ายหลายคลิปแล้วตัวนี้ขายเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ มีประกันนะครับเป็นปีหกหกเนาะตัวนี้นะครับ มีประกันนะครับเนาะของแท้บูเช่นะครับเนาะ ดอก เอ็น พี อี ก็ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับดอกเดิมนะครับเนาะดอกกำพร้าพวกนี้ก็เคยถ่ายคลิปไปแล้ว เดี๋ยวแจ้งให้นะครับแจ้งให้ตัวนี้ดอกสีน้ำเงินนะครับดอกเดิมนะครับสวยๆเลยของ พี เอ นะครับ P Audio นะครับยังไม่ทำความสะอาดเลยเพิ่งแกะออกมานะครับ P Audio นะครับตัวนี้เป็นรุ่น ไว้สี่นิ้วนะครับแม่เหล็กร้อยมิล ไว้ร้อยมิลสี่นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ หกร้อยวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้ขายเพียงผมขายถูกๆนะครับดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับส่วนตัวนี้ ดอก P Audio นะครับไว้สี่นิ้วนะครับเป็นแปดร้อยวัตต์นะครับตัวนี้แปดร้อยวัตต์ขายเพียง สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทส่วนดอกพวกนี้ อยู่ในตู้ก็มีนะครับดอกพวกนี้ดอกอยู่ในตู้ก็มีนะครับ อยู่ในตู้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับเป็นดอก Accord เป็นไว้เดิมนะครับ Accord ไว้เดิม มีตอนนี้มีหกดอกผมขายเพียงดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับดอกละเจ็ดร้อยนะครับใครสนใจติดต่อมานะครับมีทั้งหมดประมาณแปดดอกนะครับ ดอกสิบสองนิ้ว ขออนุญาตนะครับเห็นเท้าเนาะนะครับ ดอกสิบสองนิ้วตัวนี้ดอกเดิมนะครับไว้สามนิ้วหกร้อยวัตต์นะครับ ไว้สามนิ้วหกร้อยวัตต์ มีสองดอกนะครับดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับมีสองดอก อ่าต่อมาดอกอบอ้อมเป็นดอกซ่อมแต่ดังปกตินะครับดอกอ้อม ดอกละสามร้อย นะครับดอกละสามร้อยบาทสิบสองนิ้วนะครับรุ่น อ่าสี่ร้อยวัตต์นะครับเก้าสิบเจ็ด ดี บี นะครับ โอ บี สี่แปดเก้าสี่ ดอกละสามร้อยบาทมีทั้งหมดสองดอกนะครับซ่อมมาเรียบร้อยเนาะ นะครับซ่อมมาเรียบร้อยนะครับ ดังปกติดอกละสามร้อยนะครับ ปากแหลมปากละ นี่ครับปากละสามร้อยห้าสิบนะครับมีทั้งหมดสิบสองปากเนาะนะครับ ต่อมาเป็นดอกไอบ้า ดอกมือหนึ่งแจกกล่องนะครับตัวนี้เป็นรุ่น ก้าวไกล สิบแปดนิ้วไอบ้าวอยห้ามีขายนะครับจำหน่ายมือหนึ่ง มีทั้งรุ่น ตูดจีบนะครับตัวนี้เป็นรุ่นก้าวไกลแม่เหล็กสองร้อยห้าสิบสองก้อนนะครับไว้ห้านิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดอกละ ดอกละ ห้าพันห้าร้อย บาท นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับดอกละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะ แล้วก็แหลม โปรคลาสนะครับของมือหนึ่งเนาะแหลมโปรคลาสนะครับ หารุ่น เอ เจ ห้าหนึ่งหก เอ นะครับ ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับห้า คอมห้าสิบเนาะคอมห้าสิบโปรคลาสตัวนี้เสียงแหลมซิบซิบเลยนะครับ เสียงดีนะครับนะครับ ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบนะของมือหนึ่งเนาะนะครับเนาะ อ่ะต่อมา โน้ตบุ๊ก นะครับโน้ตบุ๊ก สองพันเก้า นะครับใครอยากได้เอาไปใช้เลยนะครับ Core ไอ ห้า Core ไอ ห้า แรมสี่กิกนะครับ แรมสี่กิกนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับแบตเก็บไฟนะครับเนาะใครสนใจติดต่อมานะครับติดต่อมานะครับเอา ต่อมา มาดู อ้าว อี คิว อี คิว เป็นรุ่น บี เอส เอส นะครับ บี เอส เอส อี คิว บี เอส เอส สภาพ ประมาณนี้ เพิ่งเอาลงยังไม่ทำความสะอาดให้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บทำความสะอาดก็จะมีสนิมบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับสนิมบ้างเล็กๆน้อยๆตามหัวน็อตเนาะจะมีตำหนิ ก้านที่สามตัวนี้หัก ตัวนี้ ปุ่มหลุดนะครับปุ่มหลุด แต่ใช้งานปกติทุกแบรนด์ทุกฟังก์ชัน ตัวนี้ขายเพียงเจ็ดร้อยบาท ใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยนะครับเสียงออกซิบๆเลยนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้มีแค่ปุ่มหลุดเดี๋ยวก้านหักตัวหนึ่งนะครับสภาพยังใช้งานได้ยาวๆนะครับ นี่ดูสภาพครับ ดูสภาพเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับก้านหักหนึ่งก้านเนาะ นะครับไป คอสสองทาง ดี บี เอ็กซ์ นะครับ คอสสองทาง ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็เจ็ดร้อยนะครับใช้งานปกตินะครับเจ็ดร้อยต่อไปคอมเพรสเซอร์ ดี บี เอ็กซ์ นะครับใช้งานปกติทุกฟังก์ชันนะครับเอาไว้กันหอนนะครับ เวลาคนร้องเพลงดังๆนะครับเรากันหอนกันอะไรได้กันหวีดกันหอนนะครับ อ่า ดี บี เอ็กซ์ หนึ่งหกหก แอล เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้ขายเพียง หนึ่งพัน บาทเนาะ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นกันหอนนะครับของดีนะครับ เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับ รุ่นดิจิตอล ดี เอส พี เลยนะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับเป็นกันหอนเนาะใครสนใจนะครับผมขายเพียง ตัวนี้ขายเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ รับเองมีส่วนลดเด้อนะครับรับเองมีส่วนลดนะครับมีประมาณนี้นะครับต่อมา จะพาไปดู เดี๋ยวจะผมจะพาไปดูนะครับ เครื่องเสียงที่ แรงนะครับ ตู้พวกนี้ก็ยังอยู่บีโบตู้เสียงกลางนะครับเคยรีวิวไปแล้วนะครับเนาะตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมใช้ขาตั้งตัวนี้ใครอยากได้นะครับ K Power สวยๆ ขาตั้งตัวนี้ K Power ขายเพียง เอาสัก เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเนาะ พวกสายไฟ นี่สายไฟนะครับสายเต็นท์สายอะไรนะครับเยอะแยะเลยเป็นลังนะครับมาเลือกเอา กล่องละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับตามสภาพมาเลือกเอาได้เลยนะครับ มีทั้งหมดห้าสิบเมตรหกสิบเมตร รวมกันได้น่าจะเป็น สี่ห้าร้อย เมตรครับนะครับอยู่ในลังนี้นะครับ นะครับใครสนใจก็ติดต่อมา มาดูตัวนี้ มาดูเรือดำน้ำนะครับ ปึ๊บ Power เอกซาว เอ เก้าพัน นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไส้ในไว้ให้ดู ไส้ในนะครับว่าเป็นยังไงไม่มียัดไส้ครับรุ่นนี้นะครับ สภาพก็ใช้งานได้ปกตินะครับลองแล้วนะครับ สิบแปด ข้างละสี่ดอกจะไว้ในก็ช่างนะครับสี่ไว้สามไว้สี่ไว้ห้าไว้หก ได้หมดได้ข้างละสี่ดอกนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสี่ดอกไว้สี่ไว้ห้าไว้หกนะครับได้นะครับเป็นรุ่น เอ เก้าพัน ของเอกซาวชัยภูมินะครับตัวนี้เนาะ เอกซาวชัยภูมิเดี๋ยวดูด้านหลัง นะครับดูด้านหลังนี่สวยๆเลยนะครับ ดูด้านหลังใช้งานปกตินะครับสเปคแจ้งไปแล้วเดี๋ยวผมขึ้นภาพไส้ในให้นะครับอยู่ทางขวามือนะครับขึ้นภาพไส้ในให้ว่าจะเป็นลักษณะยังไง ไม่มียัดไส้ครับรุ่นนี้นะครับ แรงๆหนักๆนะครับไปพร้อมแหลกเลยนะครับตอนนี้มีแหลกให้ด้วย มีแหลกให้ด้วยเรือดำน้ำนะครับนี่ ใหญ่มากนะครับใหญ่มากนะครับผมขายเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทใครสนใจก็ติดต่อมาเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ นะครับหรือ add ไลน์มาจะขึ้นว่าครูก๊อฟนะครับนะครับ add ไลน์มาจะขึ้นว่าครูก๊อฟนะครับตัวนี้เอกซาวชัยภูมินะครับของดีนะครับของดีอ่าเดี๋ยวจะพาไปดู อีกหนึ่งสินค้านะครับอยู่หลังอยู่หลังร้านเลย นะครับ หลังร้านเลย ตัวนี้เป็นไฟหลัก ไฟหลักนี่นะครับ ไฟหลักมีทั้งสามหลอด มีรุ่นสองหลอดสามหลอดนะครับตัวนี้นะครับ รุ่นสองหลอดสามหลอดตัวนี้ สามหลอดผมขายหลักละสองร้อยบาท สองหลอดผมขายหลักละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมใช้นะครับพร้อมใช้นะครับการเข้าปลั๊กเข้าอะไรสวยๆเลยนะครับ เข้าปลั๊กเข้าอะไรสวยๆเลยนะครับ สามหลอดสองร้อยบาท สองหลอดร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมใช้นะครับมีประมาณห้าสิบหลักนะครับใครสนใจมาเหมาเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้เนาะมีราคาพิเศษให้นะครับใครสนใจตัวไหนก็ติดต่อมานะครับติดต่อมานะครับมีเยอะเลยนะครับ มีเยอะเลยนะครับ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับมาอัปเดตให้ ราคาถูกๆในช่วง เสาร์อาทิตย์นะครับ อ่ะใครสนใจนะครับติดต่อมานะครับนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในการ ใช้ชีวิตนะครับขอให้มีความสุขทุกๆนะครับใครเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองนะครับสวัสดีครับ